มีหยังซะคือเขียนหนังสองหนังสือไว้
อันนี้เด้ลุงน้อยเขียนว่า
จั่งใด
อันนั้นชื่ออันเด้ขอความเฮือนลุงน้อย
เฮือน เฮือนอ่าลุงน้อย
เออขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือแด่
แด่แม่นแล้ว
ทุกคนบ่มันหยังทุก
แด่ทุกทุกหลาย
ทุกรายอ๋อติดป้ายอันนี้เลย
แม่นแล้ว โดย
โอ้
เฮ็ด
<laughs> คือบ่เขียนตัวใหญ่แน่เขาบ่เห็นได้นี่
ลุงน้อย มันมันมันบ่ออกบ่ไผมาก็เปิดเบิ่งเด้
<laughs> บ่ อ๋อ
บ่าวบุญก็ถ่ายเอาแล้ว
แบบเฮานี่แหละเนาะ
โดยถ่ายเอาแล้ว
เฮามาเฮาก็ยังสงสัย
แม่นแล้วไผได้เห็นเออลุงน้อยช่วยเหลือ
ว่ามันหยัง <laughs> เป็นจังซื่อ
เออ
อ้าวขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
เออลุงน้อย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยทุกท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเท่มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าบาเท่ก็ยังอยู่ที่อ่านี่แหละพี่น้องบริเวณอ่าในตู้กรรมเพิ่นอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีอ่าทางทีมงานอ่าน้องมวยพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ย้ายขึ้นมาอยู่ทางพี่เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าถูกอ่าทางเจ้าของที่เพิ่นให้ย้ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีโครงการเฮ็ดอู่รถบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องตามได้ยินคร่าวๆมาเนาะโดยพุ่นแหละเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางอ่าทีมงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไป่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยพี่น้องไป่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งพุ่นแหละนะท่านผู้ชมป้าอึกกระทึกนึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ยโผพากันย้ายกันมาเทิงพี่เบิดแหละเนาะโอ้ถ้าเพิ่นกำลังอ่าขึ้นโค้งขึ้นอีสางอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีบ่าวเท่
โดยสบายดีเด้อสบายดีแม่ <laughs> โดยป้าคือมาตั้งอยู่นี่บาดนี่
เออมันอยู่นี่แหละลุงน้อยก็เออ
บ่เป็นจั่งใดเพิ่นให้ย้ายบ่
คนง่ายๆแหละ
อืมแต่ก่อนเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นอยู่เทิงผู้อ่ะนี่ไม้นี่บัดนี้เปลี่ยนมาอยู่พี่บาดนี่
โดย
ป้าใกล้หิมนั่นทางเลยพี่น้องนี่
อืม
คือปีหน้าถ้าพุ่นซะ
โอ้ยเป็นนาพุ่นแล้วแม่นแล้วเป็นนาพุ่นแล้วเอาหัวมาพี่ <laughs> แม่นแล้ว
คอยลงน้องบ่ <laughs> คอยลงน้องดิ อ๋อ
อ่า
กายทางบ่
ควันนะเนาะ
เออยังเออขอบใจบ่
เอา ลุงน้อยบ่ซื้อจันน่ะ
ลุงน้อยแม่นขอบใจบ่าวเท่
ลุงน้อยเนาะอืมลืมซื้อเพิ่นเลยพี่น้อง
เจ้า
โอ้กำลังขึ้นโค้งสอกโค้งสร้างพี่น้องเอ้ยคือเช่แท้ๆพ่อเฒ่า
ยังบ่ทันอันนั้นมื้ออื่นเออยังบ่แล้วเด้
ยังบ่ทันแล้วบ่ <laughs> บ่ โอ
สิยกให้ลูกหลานนี่นะยกช่อย
้ อืมลูกบ่นี่นะ
ลูกหลานเฮือนใกล้นี่แหละลูกชายเพิ่นผู้นี้เพิ่นมาช่อยหาเพิ่นมาช่อย
เออหาเพิ่นมาซอย เออดีๆหน่อย
เออ
มีอันผู้เฮ็ดซอย
นั่นแหละ
อ่าอยู่ผู้เดียวบ่หรืออยู่กับไผ
อยู่กับป้าเจ้าเด้อยู่เพิ่นนั่งอยู่ในเฮือนผู้จะจ่อยน่ะ
ป้า บ่ เออ
อยู่กับป้าหั่นแหล้ว
เราบ่ได้มาติ
บ่เราอยู่เฮือนเราย่างบ่ได้เราเมื่อยกระเพาะ
โดย คือตั้งอันนี้แท้คือบ่ขึ้นตั้งโน่นพุ่น
บ่ลุงน้อยอยู่อยู่ใกล้น้องมันมันอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นนะ
มักบ่นี่บ่ อยู่ใกล้น้อง แบบแบบเฮาเผาถ่านเผาหยังมันสบายเนาะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลุงน้อยมักแบบนั้นได้เออมีแบ้มีงัวเพิ่นได้เลี้ยงให้เพิ่นเด้
เอาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้
เออ
โดย
อยากเฮ็ดแบบนั้น
แบ้เจ้าอีก
แบ้แปดโตนี่แหละแบ้ให้เพิ่นได้ลูกแล้วปันกันลุงน้อยน่ะ
แปดโต อ
งัวน่ะสี่ได้ลูกแล้วปันกัน
ื มอืม คือว่าเผาสวนสวนไม่ใช่สวน
สวนนั้นอยู่ในในนั่นแหละเด้กำแพงอะเด้
บ่
สวนแล้วทางให้เพิ่นหญ้าขึ้นแล้วทาง ให้เพิ่นเพิ่นได้แล้วก็เพิ่นก็ยืน
อ๋อ สวนสวนนั่นน่ะของอันนี้นี่บ่ของอันเจ้าของดินเพิ่นนี่
หั้นเด้ สวนเจ้าของอันบ่อันนี้ เฮียแสงอันนั้นนั่นสวนนั้นลุงน้อยเฮ็ดเองอันนั้น ปลูกหมูหมูหอยน่ะสวนเจ้าของปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ
อื มอืมโดย
เออ
ก็เดี๋ยวว่าอันของเจ้าของสวนเพิ่นนี่นะ
บ่บ่แม่น
เพิ่นเฮ็ดหยังซะอันนั้นน่ะ
จีนยังมาเช่าว่าจะมาเลี้ยง งัวพันธุ์งัวหยังนี่แหล้วจีนมาเบิ่งช่องเทื่อ้แล้ว
โอ จีนสิมาเช่า
แม่นแล้วลุงน้อยจะได้มาอยู่นี่
บ่ บัดผู้หนึงว่าเพิ่นว่าเฮ็ดอู่รถว่ะแม่นบ่
จักแล้วบ่ฮู้แล้วบ่ฮู้นำเขาเด้อ
<laughs> ว่าเพิ่นก็เลยให้ย้ายมาพี่บัดนี้ติ
แม่นแล้วยังบ่ฮู้ลุงน้อยก็
อ่าเออพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าอูรถอูรัดน่ะ
ย้ายแบบอ่าเพิ่นบอกแต่หึงแล้วบ่หรือว่าหากะบอกนี่นะ
บอกหลายมื้อแล้วเฮาก็ย้ายลุงน้อยอยู่พักผ่อนเขาแล้วก็เลยมาปังตั้งโต๊ะมื้อนี้คำหนึ่งเด้
หลายปีแล้ว อื
เอออยากให้บ่าวเท่ขอความช่วยเหลือนั่นแหละ
มอืมๆโดย
แล้วลุงน้อยก็ทุกข์หลายรับจ้างเลี้ยงแบ้ให้เพิ่น
โดย
เออ
และอันบัดนี้เพิ่นให้ย้ายมาพี่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บ่เลี้ยงงัวพันธุ์
แม่นและจีนคนจีน
คนจีน คนจีนมาเช่า
แม่น
อ่าอยู่หั้นจักปีได้ซะอันพ่อ
ห้าปีน้อยอยู่
ห้าปี โอ้ถือว่าโดนแน่เนาะ
แม่น
แต่อันอันนี้เนี่ยเพิ่นดินเจ้าเดียวกับอันนั้นล่ะวะ
บ่ดินคนละเจ้าแม่นแล้ว
คนละเจ้า แต่เจ้ามาอยู่นี่เนี่ยเพิ่นรู้บ่เจ้าของดินเพิ่น
บ่แล้วบ่ได้ฮู้อยู่นำหมู่หมู่อยู่แล้วก็อยู่นำหมู่
บ่ โอ้โห
เออ
จะว่าอันตั้งตูบแล้วบัดมาไล่นี่อีกซ้ำบ่จ๊ะ
จากเจ้านี่มันก็จักจะไปทางบ่ฮู้แหละ
<laughs> คือสิบ่ไล่ดอกเพราะว่านี่ก็มีเนาะ
แม่นแล้ว
คนอันทางแม่ตู้กรรมเพิ่นก็อยู่ใกล้นี่พี่น้องเด้ เพิ่นก็อยู่มาหลายปีแล้วทางอันนี้เพิ่นก็ได้
เออ
อ๋อย้ายพี่เบิดบัดนี้อพยพมาพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
มื้ออื่น
มีหยังซะคือเขียนหนังสองหนังสือไว้
อันนี้เด้ลุงน้อยเขียนว่า
จั่งใด
อันนั้นชื่อหั่นเด้ ขอความเฮือนลุงน้อย
เฮือน เฮือนอ่าลุงน้อย
เออขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือแด่
แด่แม่นแล้ว
ทุกคนบ่มันหยัง ทุก
แด่ทุกทุกหลาย
ทุกรายอ๋อติดป้ายอันนี้เลย
แม่นแล้ว โดยมัน
โอ้
เฮ็ด
<laughs> คือบ่เขียนตัวใหญ่แน่เขาบ่เห็นได้นี่
ลุงน้อย มันมันมันบ่ออกบ่ไผมาก็ปืดเบิ่งเด้
บ่ อ๋อ
บ่าวบุญก็ถ่ายเอาแล้ว
แบบเฮานี่แหละเนาะ
โดยถ่ายเอาแล้ว
เฮามาเฮาก็ยังสงสัย
แม่นแล้วไผได้เห็นเออลุงน้อยช่วยเหลือ
ว่ามันหยัง <laughs> ยังเขียนหนังสือ
เออ
อ้าวขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
เออลุงน้อย
ต้องใส่ลักอีกแม่ลุงใส่
โดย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 อันเออแม่นแล้วอ่า
นี่มันจังเห็น บางทีรถเพิ่นกายไปกายมานี่เพิ่นเห็นห้วยเพิ่นบริจาคนำก็มีเดะ
แม่นแล้ว บ่บ่เสียงบ่จันลุงน้อยก็เริ่มอยู่ไปเกี่ยวข้าวหน้าเพิ่นเด้
บ่ อ๋อ
ก็เพิ่นก็บ่ถามแม่ตู้แล้วอยู่เฮือนนั่น
โดย
เออเพิ่นก็ถ่ายแล้ว
อืมๆๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองเท่า
แม่นละ
ทั้งเบ้ทั้งอีหยังอีกเบ้สิไปค้างไว้ใช้ฉบับนี้
แบกก็สิเอามาแล้วเฮ็ดครั้งนำนี่แหละเออแบกก็
<laughs> บ่ ใส่ตารางนี่บ่
จักลุงน้อยเฮ็ดคอกนำนี่แหละนี่งัวแน่เพิ่นน่ะ
เออทางแถวนั้นนี่เนาะ
แม่แล้วแบ่นี่ก็มันตายสาม
ตายสาม
ยังอัน
เจ็ด
สองบ่แล้วอันลูกมันนะมันเกิดใหม่เด้
สองบ่ เออ
แม่มันนั่นยัง
โดยโดย
อืม
ป้าเพิ่นก็พังเลิกเติบได้อีเนาะ
แม่นแล้วมันแข็งเลยบ่าวเทเอ้ย
แน่นนะ คือเอาอันลักน้อยแท้พออันลักอันนี้
อะก็เขายังเฮ็ดอันอันนั้นออกเลยเด้
ต่อข้างหน้าบ่
ตัวทางนอกยังบ่นั่งบ่อยู่เด้เพราะว่ามันบ่หลายคนนะสองคนหนึ่ง
บ่ อื มสองคนอยู่กันสองคน
เออ พอ
บ่นั่นพ่อประแดงเนาะ
แม่นแล้ว
เพิ่นปีนหน้าลงพุ่นพี่น้องเอ้ย
เออเจียนอยู่ใกล้น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดปลูกผักบุ้งผักหอมแน่พอได้กินนะนะ
เออแม่นๆโดย
ลุงมักแบบนั้นลุงน้อยนั่น อ่า
เพราะว่านี่ก็ใกล้หนอง
โดย
หน้าบ้านเพิ่นก็มีห่มมะขามโลดเนาะโอ้เอาปีมาผูกนี่นอนเย็นคักแท้นี่
แม่นแหละ อ่าเจ้า
<laughs> เวลาว่างพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าเตะ
อย่าได้แป้นปูและคันว่าเป็นไปได้
และ อ้าวบ่มีแป้นบ่
โดยแป้นกบผ้ากบหยังก็ได้นะ
แป้นแป้นเจ้าเก่าจะได้ซะ
เก้ากระดิกกระดอนนะคะนี่คะนี่
บ่ อ
เออตาบต่อืแล้วน้อยไปเฮ็ดก่อสร้างก็ขอน้ำเวียดมาเพิ่นให้เลยเอาช่องสามแผ่น
ม โดย เบิดเท่านี้บ่อันไม้เจ้านะยังรวยยังเอามาบ่เบิด
ยังสิม้างได้ลุงน้อยยังสิม้างได้หลัง
เออแต่พุ่นน่ะยังบ่ได้มาก
ยังเออไม่ก้มมันตัวนอนก็มือหั่นเด้
แต่ โอ้
เล็มเอาหลังคาและสิมาปูนี้อันนี้ไม่
แต่ตอนนี้มาเฮ็ดนี่ก่อนเนาะ
เฮ็ดอันนี้ก่อน ได้สำได้กับปู
โอ้ โดยโอ้ยแค่ขี้ฝุ่นไปหน่อย เซ็ตแล้วลุงน้อยมาอยู่นี่ <laughs> เขายังบ่หนีง่ายนี่
ลูกก็อดเอาแหละ
<laughs> ค่อนกุ้ม
<coughs> อดเอาจะได้อยู่ใกล้น้ำแน่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนี่แหละคันมันได้หั้นนะ
เลย แม่นแม่นคักแล้ว เขาก็ว่าจะคิดถึงแล้วใกล้หนองน้ำ
เออเพราะว่ามันตักน้ำไปให้งูให้แบะไก่ก็
แม่น
ตักแต่พี่มือหนึ่งนี่เก้าหาบแล้วหน่อยตักได้
โอ้
เออเก้าหาบอยู่เฮือนสามเอออยู่เฮือนหก แบะกับงัวเป็น
บ่
สามหาบ
โอ
ต่อมือ้
งัวสบายจอน
งัวเพิ่นแน่งัวเจ้าของปั๊มน้ำมันผู้ขับรถนั่นแหละให้เลี้ยง
โอ้เพิ่นให้เพิ่นให้เลี้ยง
ให้เลี้ยงได้ลูกและปันกัน
โอ้เลี้ยงจ้างจะเลี้ยงตะลนแล้ว
งัวเพิ่น เลี้ยงก็เลี้ยงอันนี้นะปีกายไปซื้อนี่นะ
แต่มันได้แล้วบ่ซะ
ยังไม่ได้กำลังถือผ้างัวนะ
เอ อโอ้
อ่า
ถือว่าดีเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แบตมันกันสั่นก็เบิดแล้วบัดนี้ <laughs> จับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยคันสั่นขอโทษขออภัย
แม่นแหละ บ่เป็นหยัง <laughs> เออ
ปิดก่อน
ได้ไม่เป็นกบโผกบผ้าก็เอาบ่เทเอ้ยคันเพิ่นซอยเจ้าซอยก็
อืม โดย
อืม
ตั้งก่อน
ไม่เออ
ขาดไม้แป้น
โดย
ผมมีไม้แป้นปู
เออไม้กบผ้าอันนั้นเด้เขาเฮ็ดเก่าสร้างก็ได้นะไม้เก่ามันก็ได้หน่อยบ่หาไม้ใหม่แล้วเออ
ไม้กบผ้า ไม้ไม้อะไรไม้ผลิตบ่หรือไม้หยัง
บ่ไม้ปูแป้นกบผ้าเด้เขาเฮ็ดก่อเฮือนก่อหยังอันนี้เวียด
เฮ็ดอันเทคานนะ
แม่นแล้ว
เศษอันตัวนั้นน่ะบ่
โดยไม้เก่าก็ได้ลุงน้อยบ่หาใหม่
เออเอ้ามันสิมีบ่ซะแถวนี้
น้ำเวียดนี่แหละมีหั้นแหล้วขอชื่อนำเขาอยู่ในเมือง
ในเวียด มีสิบ่บ่อนขาย เออ
เวียดเก่ามีแล้วขอชื่อนำเขาเขาเฮ็ดแล้วหั้นนะ
อืมๆๆๆ
เออลุงน้อย
คุมื้อนี้จะนอนอั่นไม้ลิ้นลำบ่
ไม้เล่ล่ำแล้วอยู่ในน่ะ
เอาไม้ลิ้นลำปูเอาติ
โดยไม้สับแค้นสับแค้นยาวปู
เออ
เจ็บหลังนอนเสือนอนเพิ่นให้เสือนอนก็เสือนอนนั่นพุ่นเลยนี่แหละชื่อให้นี่
โดย อื
เจ้าของแบ้นี่แหละ
ม อ๋อ
เออ
บ่คันว่ามีอันไม้ไผบ้านอย่างงี้ไม้กระพากเอาเนาะ
มากระพากก็ได้ลุงน้อยนะบ่เป็นหยัง
มันผัดบ่มีไม้นี่ติ
ขอแต่ว่า ซื้อตะปูนี่ก็หมดเก้าสิบพันเลย
บ่
แม่นแหละบ่าวบุญซอย
เออมีแต่เรื่องเพลง
บ่าวบุญบ้านเจ้าแหละ
โดยโดย
โลหนึ่งสามสิบตะปูน่ะ
อืม เอาคันว่านั่นนึกว่าไม้กระพากไม้อันไทบ้านนะมันบ่มี
อืม
บ่กอข้างหลังนี่ก็สิบ่ได้เด้ไม้เขา
บ่แม่ก็บ่ลุงน้อยสิไปหาอันคันได้เงินก็ลุงน้อยสิไปหาปั้นน้ำเบียดนั่นแหละคนลาวเฮานะไม้ตัวเก่าก็มาปูชำใดชำหนึ่งก็ยานะ
เออ โดย
เออมีเตียงแน่เด้ก็มีเกยในนอกก็ได้อยู่เทิงบนป่าเจ้านัง
โดย อื
ไม้ตัวสั้นตัวยาวก็มี
ม โดย
อืม
พอได้ปูเนาะ
แม่นแล้วเพิ่น
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ช่วยชำใดก็บ่ได้ติเพิ่นบ่เทเอ้ย
โดย
เออ
เดี๋ยวอ่า
จะสะใจก็จะได้คือบ้านคือเมืองนั่นแหละลุงน้อยก็อายุห้าสิบสามปีสี่ห้าสิบสี่สิบห้านี่แหละ
แม่น อืมเมียคือได้ยินข่าวว่าเมียเจ้าบ่สบายบ่
แม่นแล้วอันนี้
แล้วเป็นหยัง
นั่งแล้วเป็นกระเพาะ
กระเพาะ
กระเพาะไปโรงหมอก็หมดแต่เงิน
เออ
หมดแบ่หมด ไก่หลายโตและลูกหลานช่อยแน่
หากบ่เซา
บ่เซาหั่นแหละ
อื
เฮ็ดหยังก็มีแต่ลุงน้อยนี่แหละ
ม โดย
ตักน้ำตักในเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งแกงให้กินเท่านั้นแหละ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเท่านั้นเนาะ
เออผู้จะจ่อยเลย
เออ
นั่งอยู่ในเฮือนน่ะ
โดยแต่ว่าเราก็ย่างไปได้อัน
ได้ก็บ่ได้หลายนั่งเนี่ยก็เมื่อยแล้ว
นั่นอยู่หรอวะ บ่
ใช้ไปซื้ออันเอ็มร้อยเมื่อวานนี่ก็เมื่อยงาบๆ
อื
ซักยามื้อเช้านี่หมดห้าสิบ
ม ห้าสิบ
แม่นแล้ว
โอ้ นะพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าจะได้ใช่ไปในลูกเต้า
ลูกเต้าน่ะบ่อยู่นำเอื้อยอยู่ในเมืองผู้ใดไปเรียนหนังสือผู้หนึ่งนั่น
ในเมืองจะคนนะอ้ายอันพอ
อ่าสามผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่งเรียนอยู่หลักเจ็ดนี่
พอดีพอดีเป็นจะคนนะเจ็ดบ่
บ่เป็นนั่น สามและ
สามบ่เออ
แม่นแล้ว เสียหั่นสอง
เออ
เออ ห้าคนลูกผู้หญิง
อื ม
สี่ผู้ชายผู้หนึ่งเรียนอยู่หลักเจ็ดนั่นอยู่นำป้า
โดย บ้าน บ้านเจ้าดีเจ้าอยู่ไส
มันเกิดเมืองนอนลุงน้อยนี่บัดพีนนี่เด้
มันพีน
แม่นแล้ว
ผู้ไทยเนาะ
อุทัยอุ้งพีนบ้านใหญ่ๆเด้บ้านลุงน้อยแหละ
เอ อ ทางเข้าบ้านโคกประวายนะวะ
อะกล้วยแปะกันนั่นแหละอันนั้นแหละบ้านลุงน้อยและบ้านพี่เหนือนั่น้
<laughs> โอ พี่น้อย
เออเฮ็ดนาบ่กุ้มกิน
อืมอืมอืม
เออลุงน้อย
บัดไหหน้าตะกร้าอยู่พุ่นก็บ่มีบ่
มีแล้วเอื้อยเพิ่นไผก็บ่จักอยู่เอื้อยแล้วพ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว
อื
พ่อเสียวังปีใหม่วังแล้วนี้
ม โดย
ร้อยสามปีพ่อน่ะ
ร้อยสามปี
แม่นแล้วแม่เจ็ดสิบห้า
แล้วบัดนี้ เจ้าจังได๋จะมาพี่ซะมาเมียอยู่พี่บ่
อาเมียนี่บอกคอยอยู่โรงแรมลุงทิพย์เพิ่นน่ะอยู่โรงแรมเจ็ดชั้นเป็นเอเลี้ยง
เออ
จะได้เจอกันเงินเดือนนั่นอยู่ลุงทิพย์มันสามสิบพันกีบถาม
โดย
เมียป้าเจ้าสองหมื่นกีบ
อ๋อข้าวตะกี้มันบ่
และเท้าคาตะกี้มาแล้วห้ากีบสิบกีบมันเด้
เออ โดย
บ่เทเจอกันแล้วก็ แต่งงานกันได้
โดย
อืม
เมียฉันรถยังรถซื้อของเขา
รถ อ่า
<laughs> โอ้ โอ้เพิ่นอยู่อันนี้ขนมาพี่
อ่าแล้วก็แต่งงานข้างแน่แหละ
อืม
งัวตัวหนึ่งเงินหกสิบพันกีบงัวแต่งนั่น
อ๋อ
แต่งได้ อืม
สมัยแต่ก่อนพุ่นเนาะ
แม่นแล้ว งัวตัวหนึ่งก็เอางัวในเฮือนนั่นแหละ
มาพอ โดย
แต่งกันข้างแน่
โดย
อืม
ข้าวตะกี้พี่น้องเอ้ย
แม่นละ
เดี๋ยวนี้นี่หอยบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้ว
มาอยู่มาอยู่กับเพิ่นนี่จักปีแล้วจะอยู่เพิ่น
แต่พักก็ร้อย เก้าสิบแปดลุงน้อยเอาป้านะเอากันนะเก้าสิบแปด
บ่ บ่ได้ บ่ได้พาเมียมาอยู่บ้านพีนบ่
เมื่ออยู่แล้วเมื่ออยู่แหละ
มาอยู่
เมื่ออยู่แล้วอึดเขาอึดน้ำหน้าพ่ออ้ายปั้นให้น้อยเดียวสิบห้าให้ดินชายเลย
เออโดย
ลุงน้อยก็เลยอันบ่กุ้มกินเลยเลยยามาอยู่ในเมือง
โดย
เอออยู่น้ำพี่น้ำน้องนี่แหละ
อาศัยแบบอันนี้ไปเนาะ
แม่น
เด้พี่น้องบัดอยู่บ้านน่ะเขานานาน่ะเอื้อยเจ้าเฮ็ดบ่
เอ้ยเอ้ยเอาขายหมดเลยได้พอขายหมดแล้ว
ขายเบิดแล้ว เฮือนซานก็บ่มี
เพิ่นชัน มีฮะแล้วก็มีน้อยๆแล้วก็ละ เลยเจ็บโชแล้วก็ขายแต่บ้านสองหมื่นบาท
ขายอีกเออ
อืม ลูกก็ยังน้อยเขาก็หารับจ้างแล่นรถ ให้เขา
โดย
เวลาเซปนมุงพีนเด้
โดย
อืม
บัดนี้ละมาพี่
แม่นแหละลูกอันอยู่น้ำป้าอยู่หลักเจ็ดนี้
อยู่พี่ เพิ่นเรียนบ่
เฮียนลูกหัน
เรียนมใดแล้ว
ผู้หนึ่งอันม หกผู้หนึ่งอันมห้า
อื
เฮียนก็
ม
รับจ้างเอื้อยอยู่นั่นแหละเพิ่นก็เป็นครูสอนสนุนท่าเพิ่นบ่ได้ผัวเอื้อยน่ะ
โดย โดย โอ
อืม้ เอื้อยน่ะก็คือว่าแหละเพิ่น เอาผู้เดียว
โดย
อ่า
ผู้ผู้ใดสิพี่น้องอะนะ
นางโม่น่ะ
สาวหมู่บ่
แม่นน่ะ
เออเพิ่นอ้าวเพิ่นก็มาพี่
แม่นละ
เอาไปบ่
จักมาเฮือนแม่เพิ่น
บ่
อ่า
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าอย่าได้บ่อยู่บ่เช่านี่แหละคันเป็นไปได้บ่เทช่อยได้ก็
อื ม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเออ
เดี๋ยวบางทีเราถ่ายคลิปลงไปบางทีผู้ใหญ่เพิ่นแนมเห็นเพิ่นอาจสิอ่าช่วยเจ้าก็มี
โดยบ่เป็นหยังสาธุอืม
โดย เดี๋ยวอ่าคันแบบว่า
ลุงน้อยนี่เด้อคนบ่แข็งแรงมักเจ็บประดอกประดงได้
บ่
เออเจ็บประดงรับจ้างทั่วไป
โอ
เทื่อมีงานเขาลุ้งน้อยมาค้าสินดาที่จุ่มไปต้มน้ำแช่น้ำซุปให้เขา
โดย โดย
เออ
เห็นอยู่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอันอ่านาไอ้เตียงเนาะ
แม่นแหละ
นาไอ้เตียงแล้วก็นาบ่าวเชียงน้อย
แล้วเขาว่ารับจ้างทางป่ากะทาง
ธรรมจันทร์ อื
เออได้แสนห้าแสนหนึ่งกับมาซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ม รับทุกงานเลย
ฮับเลยลุงน้อยนี่
บ่ติเนาะ
บ่ตี้
ว้าพี่น้องถือว่าเพิ่นก็ขยันเดะ
<laughs> เออ แม่นละ
คันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะนั่นน่ะ
แม่นแล้วเออซอยลูกก็ยังเฮียนเด้
อื
ลูกก็
ม
อยู่น้ำป้าน้ำลุงอยู่ในเมืองหั่นแหละ
โดย
บ่ได้มาจักเจ็บเป็นแล้วเขาก็ซื้อยมซื้อยามาให้ ลูกก็รับจ้าง
โดย
ท่านหมอหั่นแหละเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้เพิ่นเพิ่นหาแหละ
เออ โดย
เฮ็ดช่วยเพิ่น เออ
คนคือจะแซวอยู่เฉพาะมันอยู่กลุ่มเดียวกันเบิดบ่นี่
แม่นแล้วกลุ่มเดียวกันแหละคนละบ้านละเมืองนะฮะ
บ่ คนละบ้านละเมืองแต่ว่ามาโฮมกัน
มาโฮมกันผู้หนึ่งอยู่บ้านหนึ่ง
อันนั้นนี่ก็แม่นเบิดบ่นี่
อันนี้ก็อยู่ในเมืองพุ่นแหละเนี่ยดงนาคำ
ในเมือง โอ้แบบเพิ่นมาซอยมาหยังนี่
ช่อยก็หาเขาก็ช่อยแล้วก็ชื่อเอ็มร้อยให้เขาแก้วหนึ่งสองแก้วลุง
เอ
มันมีเงินจ้างเด้เงินเก็บเขา
อเจ้านี่เฮ็ดผู้เดียวเจ้าเลย
เออหาลูกหลานนี่แหละนี่ก็ได้ซื้อน้ำให้เขากิน
หาลูกหลาน อื
จากจ้างเขาบ่มีบ่มีเงินจ้างเขาเงินเก็บเขาก็เก็บไปซื้อกินสักยาให้ป้าเจ้าแหละ
ม แม่นๆๆโดย โดย
อืม
พี่น้องเอ้ยชีวิตเพิ่นก็ได้
เออ
เรือนซานเพิ่นมื้อใดสิแล้วนี่
จักลุงน้อยสิม้างตัวนั้นแล้วมาใส่ไม้กันม้างหมดเด้บ่
<laughs> มาตอนนั้นมาใส่ผัด
ม้างเอาอันนี้เอาข้าวนี่ขึ้นแล้วสิตกสังกะสีสังกะสีเวียดซอยสิบแผ่นสังกะสีเก่าเพิ่นซอย
เอ อ โดย ตั้งต้องได้ขุดลงอีกเด้ตัวนี้เนาะ
แม่นแล้ว
คันซั่นก็ห้องตอนนั้นแล้วขึ้น
เออห้องตัวนั้นขึ้น
แม่น
เพิ่นสิยกขึ้นเด้เพิ่นสิมาซอย
เพราะว่ามัน สิเวียนหัวเด้พี่น้องเอ้ยเป็นนอนอันตูบซิ
มันเงี่ยงทางนั้นเด้
<laughs> นอนไปมาๆเวียนหัวเด้เลือดลงหัว
เออยังสิแป้งอยู่เด้อันบ่าวเทเอ้ย
แม่นแม่นมีแต่ดึงดึงให้ได้ระดับมันเจือ
เออ แม่นแล้วอันนั้นก็สิตกสังกะสีใหม่ตัวนั้น
นี่แหละ โดยก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อพี่น้องพอได้อันนั้นแหละแต่หลังคามันบ่อยากเซิงปานนั้นเนาะพอ
แม่นมื้ออื่นเพิ่นสิปรับให้ลูกหลานสิ
อื มโดยโดย
ปรับให้เพิ่นน่ะข้อยก็
ทรงโมเดิร์นพี่น้อย
บ่ดนน้อยเออเฮ็ดไปนี่แหละเออ
แม่น <laughs> พอได้พักได้เซาได้อาอยู่อาศัยเนาะ
แม่นแล้วเออ แม่น
โดยเอ้าแนวใดกันเนาะสิขอจบคลิปก่อนบัดนี้
เออ ขอบใจบ่าวเท่เอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้ร่ำให้รวยอายุไปไปเรื่อยๆร้อยกว่าปีพู้นแหละเออให้มั่นให้ยืนให้กว้างให้ขวาง
โดย โดย <laughs> โดย
เออมีลูกค้าหลายๆเด้อบ่าวเท่เด้อ
โดยสาธุ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็คือกันสาธุ
สาธุเนาะ
เออเจ้า
เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิลงแวะมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
โดย
กับจะได้ชาตินะได้ปูนอนน่ะก็บ่มีชาติโดย
สะ บ่มีสาดนอนอีก บ่
ชาติเด้อห่มห้องได้เลยโอ๊ยชาติก็ชาตินกพือมันเปื่อยมันไหม้มาแล้วชาติจะได้ชาติเพราะปูล้มมานี่นะบ่าวเท่ได้ชาตินะ
คุมื้อนี้ซะ บ่ อ๋อ ปูนี่ติ
ห่มนี่มีแล้ว
อื
อืมจะได้ชาติไป
มๆๆโดย
เอาสีหยังก็ได้สีผ้าสีเขียวก็ได้ป้าจะมัก
โดย
ชาติปูเท่านั้นแหละลุงน้อยก็
เดี๋ยว คันมีผู้ใหญ่เพิ่นอันนั้นสิอั่นเอามามอบให้ดอกเด้อ
โดยโดย
โดย
เออ
เอาเมื่อก่อนบัดนี้เด้ออ่าสบายดี
เออจ้าจ้าสบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่นก็อ่าอยู่ใกล้ริมหนองว่าซั่นเพราะว่าอ่าสิได้ตักน้ำตักหยังสบายปลูกผักปลูกอิหยังเพิ่นขุดบ่อน้ำสร้างอิหยังไว้อยู่พี่น้องเนาะโดยทางเฮือนลุงน้อยเพิ่นพี่น้องอ่าแนวใดกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี